สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศดีแดดร่มลมตกเวลายามเย็นนี้ ก็ช่วงเวลาว่างๆนะคะ เราก็เดินลงสำรวจแปลงผักนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสะดุดกับสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามติดชีวิตนะคะ แมลงศัตรูธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาดูตัวอะไร มาใกล้ๆค่ะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะ วันนี้พืชของเราก็คือถั่วฝักยาวนะคะ การปลูกถั่วฝักยาวนั้นมันก็ต้องมีศัตรูพืชนะคะ แน่นอน อย่างแรกที่เรามักจะเจอบ่อยๆ ก็คือเพลี้ยอ่อนนั่นเอง ลักษณะก็คือเป็นลำตัวกลมๆเล็กๆนะคะ สีออกคล้ำๆสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลดำๆนะคะ ที่จะคอยมาทำลายผลผลิตเรานะคะ ไม่ว่าจะดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะ ที่บริเวณใบบริเวณยอด หรือแม้กระทั่งออกฝักแล้วนะคะ ก็ยังมาตามทำลายอยู่ แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งถอดใจไป เพราะว่าอะไรคะ เขายังมีตัวที่มาช่วยเหลือเราอยู่นั่นเอง อันนี้นะคะก็คือ ด้วงเต่าลายหยักนั่นเองนะคะ อาจจะมีความเขินอายเล็กน้อยนะคะ อยู่ใต้ใบนะคะ ยังไม่อวดโฉมให้เราเห็น เมื่อเราพบด้วงเต่าลายหยักแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาเดินหาอาหารกินเนี่ยค่ะ ตามใบถั่วตามยอดถั่วไปเรื่อยๆ เดินไปสายตาก็สอดสายสายตาหาคู่เพื่อจับคู่ที่จะผสมพันธุ์ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ตัวเองไปด้วย เพราะเขารู้แล้วว่าแหล่งอาหารเขาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ อ่า เมื่อเจอเนื้อคู่ที่เหมาะสมกันแล้วทำยังไงล่ะคะ จับคู่ผสมพันธุ์ค่ะ เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูผลผลิตจากเขากันนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เมื่อทั้งคู่นะคะ จับคู่ผสมพันธุ์เข้าหอลงโรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะ แพร่พันธุ์นะคะ เรามาดูผลผลิตจากเขานะคะ เขาก็จะเลือกที่เหมาะๆนะคะสำหรับวางไข่นะคะ ไข่ของด้วงเต่าลายหยักจะมีลักษณะนะคะ เป็นไข่ทรงคล้ายๆทรงลับบี้อะค่ะนะคะ แล้วก็จะมักจะไข่รวมกันเป็นกลุ่ม เป็นสีเหลืองอมส้มบ้างเล็กน้อย ไข่จะมีอายุประมาณ สองถึงห้า วันนะคะ จากที่เราเห็นเนี่ยสีเหลืองอมส้มเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลถึงดำ แล้วก็ฟักออกมาเป็นลูกน้อยหอยสังคอยกัดกินเพลี้ยอ่อนต่อไป หลังจากนั้น สองถึงห้า วันก็จะฟักเป็นตัวอ่อนอย่างที่เห็นนะคะ ลักษณะตัวอ่อนของด้วงเต่าหรือลูกของด้วงเต่าเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ จระเข้หางสั้นนะคะ ลักษณะลำตัวจะมีลักษณะเป็นหนาม ก็มีขาหกขานะคะ ตัวนี้จะกินเพลี้ยอ่อนเป็นอาหารหลักๆนะคะ โดยจะใช้วิธีกัดกินนะคะ ก็คือจับกินเป็นอาหารได้เลย ด้วงเต่าหนึ่งตัวสามารถกินเพลี้ยอ่อนได้มหาศาลเลยทีเดียว ตัวอ่อนเนี่ยก็จะมีอายุอยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า วันนะคะ ก็จะมีการลอกคราบเปลี่ยนขนาดไปเรื่อยๆ เมื่อถึงระยะที่เขากินอิ่มตัวแล้วก็จะต้องมีการเปลี่ยนลักษณะรูปร่าง โดยวิธีการเข้าดักแด้ก่อนที่จะเป็นตัวเต็มวัยที่สมบูรณ์นะคะ การเข้าดักแด้เขาก็จะต้องหาจุดที่เหมาะๆที่จะเข้าดักแด้ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ก่อนเข้าดักแด้นั้นนะคะ เขาลำตัวเขาก็จะอยู่นิ่งๆอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ก็คือจะค่อยๆหดตัวสั้นลงสั้นลงนะคะ แล้วก็เข้าดักแด้เกาะติดกับใบพืช ตัวอ่อนจะเข้าดักแด้อยู่ใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า วัน หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นตัวเต็มวัยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้รู้จักกับเพื่อนของเราอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือด้วงเต่าลายหยักนั่นเองนะคะ หวังว่าตัวนี้นะคะน่าจะเป็นเพื่อนกับเกษตรกรได้นะคะ เนื่องจากว่าเขาได้มาช่วยเราทำลายเพลี้ยอ่อนไป เราจะพาท่านไปเจอกับศัตรูธรรมชาติตัวไหนอีก ก็คอยติดตามกันนะคะ ในตามติดชีวิตศัตรูธรรมชาติค่ะ สวัสดีค่ะ